วันนี้ก็มีเมนูหลายอย่างนะคะ ต้มปลา ต้มปลานิลต้มยำ อันนี้ก็ จะผัด ว้าว เครื่องต้มยำ ส่วนอันนี้ก็คือผัดพริก ผัดเผ็ด นี่ก็ผัดเผ็ดหมูค่ะ ต้มปลา อันนี้ก็ กรอกน้ำ ทั้งทำกับข้าวทั้งกรอก ต้มปลาก็เปื่อยเผ็ดผัดหมูก่อนนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ มะเขือพวง กระชายพริกโอ้โห พริกเม็ดใหญ่พริกเม็ดเล็ก ทั้งทำกับข้าวทั้งกรอกน้ำ ทำงานหลวงทำงานโรงงาน กลับมาก็มาทำงานบ้านเป็นแม่บ้านทำกับข้าวเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวอีกนะคะ ชีวิตนี้มีแต่ความสุขค่ะแฮปปี้ ครอบครัวสุขสันต์ เย็นมากินกับข้าวพร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขค่ะ กับข้าวอร่อยอร่อยน่าทานจังเลยนะคะ ปลาก็น่ากินค่ะจะน่ากินมาก ผัดเผ็ดหมู สมบูรณ์ค่ะต้มยำปลานิล รสแซ่บๆชิมก่อนนะคะ อืม แซ่บแซ่บอร่อยจังเลย ร้อน แม่ครัวอุตลุดค่ะโอ้ เค็ม เค็ม ต้มปลาพอหรือยังเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปื่อยก่อน ปิดแก๊สเลยนะ
เอาไอ้ นี่แต่ยัง เดี๋ยว